สวัสดีครับ อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของคาร์บูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้าเป็นแบบผ้าปั๊มนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอ่ามันจะ คาบูผ้าปั๊มแบบนี้นะครับคาบูผ้าปั๊มแบบนี้มันจะใช้กับพวกเครื่องตัดหญ้าไม่ว่าจะเป็นสองจังหวะสี่จังหวะก็ได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องพวกเอ ตกแต่งกิ่งไม้นะครับ ข้อดีของมันก็คือ อัตราเร่งนะครับ อัตราเร่งของมันนะฮะค่อนข้างดีเลยนะครับ อัตราเร่ง แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เป็นคาร์บูเรเตอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มีความประหยัดน้ำมัน ได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันสามารถทำงานได้ ไม่ว่าจะมันไม่ว่าตัวคาบูเนี่ย มันจะเอียงไปทิศทางไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเอียงไป กี่องศาก็ตาม มันสามารถทำงานได้ทุกองศานะครับ โดยปกติมันจะตั้งแบบนี้ นะ เวลาเราใช้งานไปมันจะตั้งแบบนี้ นะครับ เมื่อเราไปใช้งานนะ ตาม ภูมิลักษณะหน้างานของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเอียงของเครื่องมันมีแน่นอน นะ มันเหมาะมากนะครับสำหรับพวกเครื่อง เลื่อยยนต์นะเลื่อยยนต์เครื่องตกแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็เครื่องตัดหญ้านะ มันอยู่ใน เอียง เอียงแบบนี้มันก็สามารถทำงานได้นะครับ เอียงแบบนี้ก็สามารถทำงานได้ เอาง่ายๆเลยก็คือสามารถทำงานได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ นะสามารถทำงานได้สามร้อยหกสิบองศา สำหรับข้อดีของมันนะครับ แล้วก็มันจะมีพวก อะไรอะไรมันก็ค่อนข้างหาง่ายนะ อะไรรุ่นนี้มันจะเป็น ชุดซ่อมผ้าปั๊ม มันหาง่ายเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าชุดซ่อม หนึ่งชุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ หาแป๊บหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ มันจะมาให้เป็นชุดเลยนะสำหรับ ชุดซ่อมของคาบูคาบูรุ่นนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะ หนึ่งชุดนะครับเนี่ย มันก็จะมาพวกทั้งประเก็นนะครับ ก็จะมาไอตัวเตะ ตัวเตะเข็มลูกลอยเนี่ยนะฮะแผ่นนี้นะครับ แผ่นไดอะแฟมเตะเข็มลูกลอย อันนี้ก็จะเป็นแผ่นไดอะแฟมเหมือนกันนะครับ มันทำหน้าที่เหมือนวาล์วเลยนะ มันจะมีสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีประเก็นประเก็นอีกสองตัวนะ อันนี้ก็คือชุดซ่อมของมันนะครับ ราคาไม่แพงนะ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียเมื่อมันผ่านการใช้งานไปนานๆเนี่ย มันจะค่อยจูนเอ่อมันจะจูนไม่ค่อยนิ่งนะครับ มันจะจูนไม่ค่อยนิ่ง ถ้ามันได้เสียแล้วนะฮะก็คือ อาการก่อนที่มันจะเสียเนี่ย มันจะมีการสตาร์ทติดยากนะครับ สตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นนะ เวลาเราเปลี่ยนชุดซ่อมไปแล้วเนี่ยไม่หายนะ เปลี่ยนชุดซ่อมไปแล้วก็ยังไม่หาย อาการนี้มันบ่งบอกให้ให้เราเนี่ยเตรียมเงินเลยนะครับ พร้อมที่จะเปลี่ยนคาบูใหม่แน่นอนนะฮะอาการนี้ อันนี้มันก็คือข้อเสียของมันนะครับ ถ้ามันได้เสียแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะจูนยากเลย แล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะ สตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นเลยสำหรับคาบูรุ่นนี้นะฮะนี่ก็คือ ข้อเสียของมันนะครับ ข้อเสียของมัน อาการที่มันเสียนะครับ ก็คืออาการสตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้น สตาร์ทติดจูนเดินเบาไม่ได้นะครับ หรือสตาร์ทติดจูนเร่งไม่ได้นะครับ แล้วก็ หนักกว่านั้นเลยก็คือสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ เราจะการันตีได้ไงว่ามันเป็นที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็คือ ให้เราถอดออกมาล้างเสร็จนะครับ ถ้าเจอปัญหาที่ผมพูดไปดังกล่าวนะครับ ก็ให้ถอดคาบูออกมาล้างเปลี่ยน เปลี่ยนพวกชุด ชุดลิ้นมันใหม่นะครับ ชุดลิ้นมันจะมีชุดผ้าปั๊มมันอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนใหม่เลย ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้ว มันยังมีอาการตามที่พูดไปก่อนหน้านี้อยู่ ก็ให้ถอดคาบูออกมา หลังจากนั้นก็หยอดน้ำมันเข้าไปที่เครื่องยนต์ แล้วก็ดึงสตาร์ทดู ถ้าหากสตาร์ทเสร็จปุ๊บเครื่องมันเร่ง เครื่องมันเร่ง พอน้ำมันหมดเครื่องมันก็ดับ พอเราหยอดเข้าไปใหม่ แล้วก็ดึง ดึงสตาร์ทอีก ถ้าเครื่องมันเร่งปุ๊บ แล้วมันดับลง ก็ให้เราสันนิษฐานได้ว่านะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ คาร์บูเรเตอร์ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน นะก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะอันนี้ก็คือข้อเสียของมัน ถ้าได้เสียแล้วเนี่ย ซ่อมไม่ค่อยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเจออาการดังกล่าวก็อย่าไปซ่อมมันนะฮะเปลี่ยนใหม่ อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของมันเนาะ